พรพระใส เข้าเทียบทุนลงไป
หกหมื่นกับสี่หมื่นนะครับนี่
โอ้โห
อ่าคือเบิ่งมาหมื่นละหกล้านห้าหกล้านหกกันนะ ที่เอาลายบันไดมูเจ้านะป้าเถอะ
สี่หมื่นกับหกสี่ยี่สิบสี่
เออคูณกันไปโอ้ยสาวสี่สาวสี่ล้าน
หกหมื่นกับหกหกสามสิบหก
ออก มาแล้
มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าปูชมพูเขียภูมีเกียรติที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงวันเที่ยวนี้เขาบอกว่าเรือประเภทกอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ขิงที่สามจักรินนาวาร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยใส่กับเรือดีในนามของพรพระสายชุมชนมีชัยส่งของเขาประกวดร่วมแข่งขันมาเที่ยวนี้กระจุยกระจายกันออกมาเลยเว้ยกระจุยกระจายกันออกมาเลยเว้ยมาดูสิว่าจักรินนาวาสี่หมื่นกับหกหมื่นใครจะเลือกเอาหกหมื่นเขาบอกว่ามาเที่ยวนี้พรพระใสไม่ยอมครับ
ว เอาละไว้ระหว่างพี่น้องชาวชุมชนมีชัยทุ่งเจอกับพี่น้องชาวชุมชนสระแก้วสระแก้วสระแก้วล่องน้ำแดงในน้ำจักรินนาวามีชัยทุ่งในน้ำพรพระใสล่องน้ำน้ำเงินฝั่งรุตาโคนตั้งนี้ตาโคนต้องสับดูที่ว่าหัวเรือเสมอเสมอกันมาแล้วจ้า
เอาถึงจะเป็นเรือหนองคายด้วยกันกันนี้ยอมกันไม่ได้ศักดิ์ศรีมันต่างกันรางวัลมันต่างกันอยู่สองหมื่นระหว่างสี่หมื่นกับหกหมื่นมันต่างกันมากมายแล้วกันขนาดนี้ร่องน้ำแดงจักรินนาวารู้ตัวว่าเป็นเราเริ่มอัดเริ่มฟัดเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเบียดเริ่มตีแสงเริ่มตีแสงตีปีขึ้นมาจะทันหรือไม่ทันร่องน้ำเงินพรพระใสอยู่ร่องน้ำเงินขณะนี้หนีหนีไปแล้วเหลื่อมล้ำมาประมาณหนึ่งคนเรือจะหนีแล้วเว้ยหนีไปไหนหนีได้รอดปลอดภัยหรือไม่สำหรับพรพระใส
เอาพรพระใสเจ้าขาจะหนีตลอดปลอดภัยหรือไม่ต้องไปถามจักรินนาวาจักรินนาวาก็ตามจี้ตามมีตามบทกดกันเข้ามาบอกว่าเกียร์หนึ่งไม่ต้องเกียร์สองไม่ต้องถามเกียร์สามไม่มีตัดสายเบรกออกไปแล้วตอนนี้จวดจวดจวดเอาไปแล้วจ้า
อ่าบอกว่าจะไปในตอนนี้ยังดูกันไม่ออกยังบอกกันไม่ได้ลำได้ได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่บอกว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินได้เปรียบนิดนิดได้เปรียบนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางกำลังจะเปิดไผ่แรงแสงได้แล้วตอนนี้แสงได้แล้วแสงให้รอดแสงตลอดปลอดภัยไล่มาติดได้ติดไปจักรินนาวาจักรินนาวาไล่บทไล่อัดไล่ฟัดกันอยู่จะทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทันพรพระใส
หนี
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 จักรินนาวา
หยุด
และแล้วเรือทั้งสองลำก็
ไหลเข้าเส้นชัย
ไหล เข้าเส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ แม่ขึ้นไปเลยเนาะ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ครับในนามของเรือพรพระใส
พร พระใส
ขอบคุณครับ
โอ้ยรับไป
แม่
ถือว่า
สาม